ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย ใย ที่ฉันมี เคยรักมาเท่าไร ก็ยังรักได้อีก เป็นเชด เธอตามเต็มสิ่งดีๆ ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ และฉันมีแต่เธอเธอก็เพียงคนเดียว และฉันมีแต่เธอเธอก็เพียงคนเดียวและเป็นเพียงคนเดียว
ไปกินข้าว เอ็มมุกมุกเอ็มมุกเอ็มเอ็มมุกเอ็มมุกมุกเอ็มเอ็มมุกมุกเอ็มเอ็มมุกเอ็มมุกมุกเอ็มเอ็มมุกมุกเอ็มเอ็มมุกมุกเอ็มเอ็มมุกกินข้าว
กินข้าวครับผมกินข้าวผมเอารู้แล้วรู้แล้วโอเค ไม่ต้องกระโดดแล้วรู้แล้ว พอสบายใจ
สบายนะ
ก็ไกลแค่นี้เลย
หูอะไรตกใจ
เจ๊ง้อยแล้วครับผม
อย่างเป็นทางการแล้วครับผม
กระเทียมเป็นเม็ดจ้ะ
สี่สี่หม้อไฟ
อุ้ยรสผัดพริกเกลือ อุ้ย
คน
มัมมัมมัม
ยังไงครับ
อุ้ยปลาหมึกผัดพริก
โอ้โห
ไม่มีช้อนเหรอ
โอ้โห มันแข็ง
และจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป
อันนั้นคืออะไรอ่ะ กินแต่ตับ
ว่า
ผมไม่ได้กินผมชอบกินมาก
ฉันขอใช้เธอเวลาทำไมหัวเปียก ดูแลโดนน้ำ
โดนน้ำเนี่ย
มันก็น่ากิน
ปูล็อกช่องล็อกช่อง
ใครทำล่ะ
ชูชีเลยนะ
ไม่เป็นไรจากพรุ่งนี้ก็ได้เข้าแล้วดีกว่า
อันนี้พี่
โอ้พี่กินเยอะน่ะ กินเยอะไปไหมเนี่ยพี่ กินเยอะไหมเนี่ย
สำหรับพี่เมย์ไม่เยอะหรอก พี่เมย์กินไปเถอะ กินไปเถอะกินไม่อ้วนหรอก
กินเลยเหรอ
ไม่ข้างนอกมันไม่อ้วนไง
ใครล้างจานเหรอมีแม็กนี่นา
มีน้ำเลยอ่ะ เสียงใหญ่ไหม
นั่งด้วยกันนะ
ทุย
หรืออะไร
อ่ะกินอย่างนี้แหละแล้วก็เปลี่ยนชุด
ก็ขายนั่งเนี่ย บุกป่ะ หนาวแล้วพี่
อะไรอ่ะ
เป็ด
พี่โบผมกินแล้วติดได้แล้วกับแม็ก
เพลงนี้เขาเรียกอะไรนะลอดช่อง ลอดช่องมาเลเซีย ไม่ได้จังหวะไม่ได้
เหงา อืม
อันนี้คืออุ้ยปลาหมึก โอ้โหเนี่ยได้กินปลาหมึกสักที ใช่
ไม่กินข้าวเหรอ
เหงื่อออกเลย
ทำไมเรานั่งด้วยกันไม่ได้หรอ
ก็ไม่รู้เห็นมูนั่งเลยเลยเดี๋ยวมานั่ง
นั่นแหละเขาอยากนั่งด้วยกัน
ข้าวหมด อร่อย
ถ้าจะหมดในนี่กินเยอะมาก
ไม่หมดหรอก กินไงจะหมด ไม่แค่นี้อย่างเดียวก็พอแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ยังยัง
ตกใจ ก็กินมาหมด
ก็กินปลาหมึก
ขำอะไร
อะไรอ่ะ
และจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป
ไข่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะปลาหมึก
ปลาหมึกทอดกระเทียม
โอ้กระเทียมเยอะ
ผัดพริกเกลืออ่ะ
เอาไม่มีปลาหมึกแล้วนะทำพริกเกลือ
น้ำเด็ดมาก
เออ
มันหนาวจังอะ
Amazing มากเองนะ
เป็ดอะไร
โอ้เนี่ย
ฮัลโหล
เป็นอะไรนะ
ฮัลโหล
ไม่กินข้าว
ไม่มีไส้
แต่กินเป็ด
เฮ้ยโอ้โหทีเด็ดเลยอ่ะ
ไม่อุ่นหน่อยเหรอ
อ้วนกว่าข้าว
ไว้ต้องกินไส้มากนะมี
อ้วน
เป็ดอร่อยไข่แบบเกาหลี
อืมเชื่อพี่
ข้าวเป็นแป้ง ใช่ใช่ไหม
มา
อะไรนะไม่เกี่ยวครับผม
จริงเหรอ
เฮียปกติเฮียกินไส้ป่ะ
กินหนังเป็ดป่ะ
และจะเป็นพี่เอ็มพี่เอ็มมีไส้ด้วย
นี่เหรอ
น่ากินมากเลย
รสเพิ่มมั้ง
คือไส้
บอกไม่กิน
ใส่อยู่ว่ามันคืออะไร
บ้า
พี่บอกว่ากินไข่
บอกว่าเฮ้ย
พี่เมย์ไม่กินหนัง
หายากหน่อยหายากหน่อย
แล้วท่อนเป็นไงสามรอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ท่อนท่อนเป็นไง
หกสองแล้ว
อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า
สองนาทีกว่าเอง
กินของนู้นนะ สองทีว่าไก่เต็มที่เลย
อืมไม่เหงาตัวแค่นะครับเนี่ยเราเจอมาแล้ว
เฮียนั่งฝั่งไหน
ไม่ มีแค่นี้
แย่งใคร
ใช่ครับผม
ผมรู้ว่าไอคิวมันอยากได้เวอร์ชันปกติ
ไม่คน
ผมอ่านใจออก
คือคนที่ไม่มีใครอยากคุยด้วย
ชอบ
คนที่ไม่มีใครอยาก
เราเออร้องได้พอนะ
เปิดมา
แต่คือร้องไม่
ไม่คิวกำลังหาคนอุ่นอาหารตอนเช้าให้อยู่ไง ปกติเราคิวจะนั่งคนเดียวกับเรา
ของกูนะเพื่อน
เฮ้ยเรื่องอุ้ยพริกหยวกนะกิน
ยาก
มัน ถ้ารวมเต้นกันจะแรงกันไม่รู้
ใช่เหนื่อยแล้ว
นี่คุณเคยไง
เดิม
ก็
พี่เบิร์ด
ไม่ถูก
เพลงนี้พี่เบิร์ด
จะเป็นจะเป็นตัวตัวตัวสุดท้ายของกูตัวอีเหมือนเดิม ตัวเนี่ยเอมโมเรียแมน ตัวแมน
มอรีนะ บอ
คนละตัวกัน
ไม่หรอกเสียงยากสุดแล้วมั้ง
แต่หนึ่งอาทิตย์ทันนะเราว่าครูทำได้
ไม่ไปเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเบิ้มเขาสอบห้อง ในเงินยาก เหมือนยาก
เนยยากแล้วก็ใส่พอมากนะครับ
อ่ะคนมั้งแล้วแล้วแล้วคนจริง
พี่อ่ะง่ายน้อยอ่ะบางคนเนง่ายบางคนกูยากนี่เนง่ายแต่กูยาก
ข้าวมันก็เย็นได้เรื่อยๆเนาะ
นี่กูยากแต่ว่าเนง่ายกว่า
ว่ากูกับกีนะ กูกี
เนเนง่าย
บับเบิ้ลยาก
บับเบิ้ลง่ายนะ
บับเบิ้ลยาก
ยากเนาะ
ให้หลุด
ใช่สิ
ปากใหญ่เลยแหม ปากก็คือ
ปาก
อัมบับเบิ้ลนี่นี่พัดนึกว่าพัดลม
นะครับ
ไม่ใช่ลมลมตีปากตรงเนี้ย
หนาวอ่ะ
คือแล้วแต่คนเพราะคนเขาเลยแบบให้แยกไง exercise ใคร exercise มันอันนี้ bubble ง่ายนี่ยากยาก
อีกสักพักจะต้องแบบสุขภาพแย่มาก
พี่ภูมิก็ทำไม่ได้ กินตีสามแล้ว
ๆสองสามอาทิตย์ เหนื่อย ไม่มีวันที่แบบหยุดพักแบบ นอนอึดได้แบบ
วันไง
มันไม่ได้นอนอึดนะ เราต้องทำกิจกรรมอยู่
ครูเบิ้มอะไรที่เล่นหนังทัวร์
ใช่
เราถามที่นี่รวมเต็มอะ
เรื่อง
จากวงวงที่เจ็ดอ่ะ
จำไม่ได้
ใช่ไหม
มีความมั่นใจมากเลยว่าใช่
ไม่หรอก
เล่นเป็นพ่อเล่นเป็นพ่อ
อืมความนางเอกความพระเอกเนาะ
หนาวไอ้
มากก็ได้
ไม่ได้มาถึงรถ เปล่า
ไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นผมไม่เล่น
ผมเล่นเตะบอล
หนักเลย เนี่ยกูก็
นี่เวลาไปโรงแรมนั่นคือร้องแบบ ตรงที่เป็นอาหารหรือว่างานนู่นงานนี่งานนั่น
อืมนั่น
เนาะ
อืม
ได้ดีปะ
ให้ดูหนังเรื่องนั้นมันเป็นชาติ ที่คุณเข้า ออกแล้ว
เรื่องอะไร
มันเป็นชาติผิวดำ
อืม
ทำปะ
ยังโก้
ไม่ยังโก้
ชาติหรืออะไร
ชาติ
คนเดียว อืม
พลาด
ร้องไห้กี่นาที
คนไทยอ่ะ รู้อ่ะ ไม่รู้ ไบโอเลนอ่ะ
ร้องไม่หยุดเลย
หนังฝรั่ง
หนู
ลองไปพูดต่อ
เลโอนาร์โดเล่น
ไม่แปลก
อืม
เลโอนาร์โดมันก็จัง
สนุกไหมอ่ะ
นี่นะ
พูดไม่ออก
โรงแรมเดียวเป็นประจำมาก
ลองต้องสองคน
อันนั้นร้องร้องเพลงสดๆเลยในหนัง
สัญญาเดียวกันเดือน
ขึ้นเลยเหรอ
ยากแล้ว
ไม่ได้กับหมอก้า
ที่อยู่ในเรือฮะ
ไม่ใช่ใช่มันนี่
เอาขึ้น
มันทำแท้ง
ด้วย
ไม่ไหวแล้ว
อืม
งง ดูเลยใครพูดจริงก็เล่นงง
ในเรื่องจริงหมดที่พูด
ให้นอนกี่วัน
แต่ก่อนตอนเด็กชอบ
ผลไม้
ไอ้สตัวลิตเติ้ล
แต่ตอน
ไม่เคยมีใครดูหนังเลยสตัวลิตเติ้ล
หน้าฝนวันเดียว
หนังหนูอ่ะ
โอ้สนุกเลยอ่ะ
อืมใช่
หนังหนูอ่ะ
หนัง
สมัยนู้นเลย
เคยดูดิ
ประมาณยี่สิบ
ถึง
สิบหกปีที่แล้ว
อ๋อสจวลิตเติ้ล
อืมนึกเมาส์กับไอ้อะไรนะหมูอ่ะชื่ออะไรนะ
พีค
เออ
เบฟ
เบฟเบฟเบฟ
เบฟหรือเบฟ
เบฟเบฟ
ไอหมูที่พูดได้นะ
เบฟแล้วก็มี
ไอหมูที่มันไอ
หาประสบการณ์เฉย
เบฟ ที่เก่าๆนะมีเบฟที่นี่
เอ้ยเคยดูเคยดูชอบดูชอบดู
เบฟ ก็มีไก่อ่ะ
จูแมนเจอร์เคยดูจูแมนเจอร์
เออเออ ที่กระดานใช่ไหม
ลองกิน
จูแมนเจอร์เคยดูครับ
ดูดิอันนั้นของโปรดนี่เลย ที่ชอบสีชอบสีเขียว
หนังโคตรนาน
ไม่ดึกเนาะ
ไอ้มันออกมาหนังสือ
อยากกินจังเลยรสช่อง ง่วงนอน
อืมเหรอ
เดี๋ยวก็ตื่นครูแดนมาก็ตื่น
อืม
เราก็โอยแทนขนาดนั้นเราไม่ตื่นไม่รู้จะพูดไงแล้วอะ วันนี้ก็วอร์มอยู่ใช่ไหม
ๆมีวอร์ม
วอร์มตลอดอะ แต่ก็ดีนะ
ชอบ
อืม
ทำ
แต่แรกๆส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยตื่นไง เมียบอกว่าอร่อย ต้องชิม อือหือ
เราโรงแรมได้อะไร ได้ของแบบสมูทความแบบ พี่เฮียบอกได้ประสบการณ์
ใช่แบบ
เวลาแบบวิธีการทำงานกับวงอะไรอย่างเงี้ยละ เวลาปกติไม่ร้องไงปกติไม่คือไม่ได้แบบคนร้องเป็นคุณอยู่แล้ว
อร่อย
อืม
ไปโทษโทษมุกเอาให้เขาไม่ต้องเคย
เป็นรุ่นน้อง คือวงที่ร้องแล้วเป็นรุ่นน้อง รุ่นน้องที่โรงเรียน
อร่อย จานอร่อยอ่ะ
ทำไมทำกันอย่างนี้ถ้วยหายหมด
ใส่แก้วเลย
ทำไมคุณปอนทำอย่างนี้ครับคุณเอาน้ำแข็งขึ้นมาเลย
เออแล้วดูด เราดูด
นิดเดียวตักมาได้นี่น้ำแข็งพอดี
ตัวใหญ่เลยป่ะเฮ้ย
มันมีแต่ถ้วยใหญ่
ใส่แก้วเลย
โอ้โหเด็ด
ใช่
เอาไป
และจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต
อร่อยมากเลยอ่ะ
ทั้งหมดไว้ ขอนี่แช่ในตู้เย็นด้วย
เออเดี๋ยวแช่ในตู้เย็น
นะ หมดอะ
มันหอมน้ำแตงไทยเลย
พี่เมย์
ไม่
เอ้ย เก็ต เอามาผมใส่ให้ มาเขาใส่ให้
ผมไม่เอาเดี๋ยวตักเองมันหก นี่กินพรุ่งนี้ปะเนี่ย หึ จะแย่งทำไม
ใส่แก้วได้นะ
เริ่มหงุดหงิดแล้ว
เขาไม่ค่อยชอบกินลอดช่องนะปกติอะ หนูว่าอร่อยต้องชิม
อันนี้คือไม่อันนี้คือไม่ปกติ
ไม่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 ชอบกินหมายถึงว่าถ้ามีให้เลือกกินอะไรเงี้ย
อืมนี่ไม่มีใช่ไหมอร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็มีให้เลือกไม่แต่เขาเขาอยากกินเฉย
มูจะกินแค่นั้นนะนะ
ๆใช่
แค่นั้นก็อยากไปแค่นั้นแหละแล้วมันก็ไม่ไหว
อร่อยอ่ะ จริงเหรอ
จริงๆอร่อยจริง
ที่เราเห็นว่าเขาเข้มแข็งมาตลอด
อื
เห็นเขาร้องไห้นั่นเศร้ามาก
ม
เข้าไปก่อนเลย
แต่รีบกินขนาดนั้นมานั่งกินเดียว
ของ ของใบเตย
ใช่
ต้องกินรสช่องสุดละ อร่อย
เอาจริงนะตอนนั้นที่คุณมาเรียนที่เคยไม่ถึง แต่อยากให้คุณเขาบอกว่า ทุกอย่างก็จะมีแบบแต่ตัวอย่างก็คือการ พูด คุณต้องหาทุน แสนแสน ไม่ทำเอง เออผมเริ่มคิดว่าตอนนี้ได้เป็นคุณสามารถดู อ่าแล้วเขาสามารถเอาไปหาตังค์คืนได้
เนี่ยยากสุดแล้ว
เออ
ยากก็ตรงนี้เลย
มันยากตรงนี้แหละ
พี่เคยปรึกษาเรื่องเพลงกับพี่โทนี่จ๋า
อืมไหนเราก็มีทูแล้วไงแล้วทู
ฟังก่อนนี่นี่ไปปรึกษากับโทนี่จ๋ามาแล้ว
ทูมันจะเอื่อย
แล้วเรามา
จ๋าก็เลยบอกว่า
ไม่ต้องก็ถูกวะ
แนะนำให้ไปหาช้างก่อนเดี๋ยวไปเอาไปเอาซีดีที่อยู่หลังช้างมา เอามาไล่ ไล่อัดเพลง
ไม่เกี่ยวครับ
คนตีน
ไม่เดี๋ยวคือออกเนี่ยยังไงมีหนึ่งซิงเกิลอยู่แล้วเคยเห็นว่าอัลบั้มรวม เอ เอฟหนึ่ง
ไม่เคยเห็น
คือถ้าออกจะมีคนละเพลง
ผมเคยเห็นเห็นได้ฟังแต่เพลงแชมป์อะทุกครั้งเลย
ไม่เขามีคนละเพลง
แล้วแชมป์ดังสุดอะทำไมอะ
อ่ะก็อย่างน้อยเรามีเพลงแล้ว
ไม่ไม่จำเป็น ไม่เกี่ยว
อืม
ต้น
ไม่เกี่ยว
พี่ต้นปอใคร
แค่แบบเขาไม่ค่อยมีคนโปรโมทไงเขาแบบคนจะเลือกฟังก็ต้องอันนี้เป็นแชมป์เขาต้องหาไง
เฟรม อ๋อเฟรมก็ดังเฟรมดังอยู่ช่วงนึง
แต่ถ้าเพลงเราดีจริงไงก็ฟัง
ถ้าพี่เป็นแชมป์พี่ก็ดังอ่ะ
คืออย่างน้อยอาจเป็นแชมป์ก็การันตีว่าดัง
ไม่ผมต้องการแค่อยู่ได้
อะไรนะ ว่าอะไรนะ
ว่าแชมป์
ต้องการแค่อยู่ได้
แชมป์ไม่ได้ช่วยให้ดังหรอก
อืมไม่เกี่ยวเลยซ้ำ
อืมนี่ว่ามันอยู่ที่ฝีมือ
อืม อยู่ที่บุคลิกด้วยมั้ง
แล้วปุ๋ยเมย์อะ
แต่แชมป์จะเป็นที่จดจำมากกว่าใช่ตอนแรกเฉย
เฮ้ยเราเป็นแชมป์เว้ยไง
ๆอืมอย่างพี่ว่านพี่ว่านออกคนที่เท่าไหร่
สามเฮ้ย
ออกเร็วเหมือนกันออกกลางๆอ่ะ
พี่ว่ากลาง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 ๆอืม
วันนี้เป็นไงผมจำได้แต่พี่ว่าน
โคตรดังเลยนะ
อืมใครไม่รู้จักพี่บ้านบ้างถามจริงไม่มี
ใครไม่รู้จักปอนบ้างอย่างนี้เหรอ
ต้องถามว่าใครรู้จักบ้างเนี่ย
โอ้ยเยอะ ถามใครรู้จักปูนไม่มีครับผมปูนไหนอะปูนปัตเตอร์ไม่ใช่
โอ้โหปูนปลาสเตอร์เดี๋ยวก่อนปูนซีเมนต์หรืออะไรก็ได้ปูนปลาสเตอร์ทำไม
เฮ้ยสีแดงกินได้
นี่แบบเหมือนเป็นตุ๊กตาเด็กทาสีเลย
อืมตู้ตาปูนปัตเตอร์
นี่แล้วน้ำแข็งว่าเรือพี่มาใส่
ครับ
เด็ดจริง
อยากรู้ว่าเวงออกไปทำอะไรตอนเนี้ยน่าดิ
ตอนนี้น่าจะแถลงข่าวอัดรายการนู่นนี่นั่น
อัดอัดอัดคลิปอยู่
เอออาจจะแบบ
ใช่เหรอ
อืม
มาแล้วงานมาออกแรกๆก็มีงานรอแล้ว
ไม่ต้องออกก่อนอันดับแรกคือออกก็ไปออกรายการตามอ่าอย่างน้อยก็ True for you
เดี๋ยวแม็กเอาปักหลังดูให้หน่อย
ได้ได้เดี๋ยวออกไปดูให้ได้
แล้วแล้วทับตำรวจบินขึ้นมาส่งมาได้ไหม
ได้ได้สบายแต่เดินออกไปด้วยกันได้เดินออกไปสามคนเลยเนี่ย ไปไหนล่ะออกแล้วครับต่อต่อเลย
ประตูเขาปิดแล้ว
เดี๋ยวมา
เลยแต่ประตูหน้า
เฮ้ยไปไหนหาไปไหนเดี๋ยวมาก็เดินไปสนใจเดี๋ยวมา
หมดแล้วเหรอ หูอย่างไวอะ
แต่มันเหมือนในหนังกันเลยเนี่ยแบบมีกล้องอะติดตามอะแล้วพอ
แพนตลอดไปอยู่เฉยๆกล้องแพนตาม
ไปไหนเดี๋ยวมาเฮ้ยไป อยากให้เราไปลืมกระเป๋า
วันนั้นมองเจอในห้องแดนอะเราหลบอยู่ตรงมุมแล้ว มาแล้วก็ทำเป็นเดินเดิน อย่างเงี้ย เดิน
ตอนนั้นเลยตอนไหน
อย่างฮา
ที่เมย์ที่เมย์ที่เมย์กับน้ำ มาเลย ที่เมย์กับน้ำเป็นอ่ะ มันปูนซ่อนอยู่นี้ ซ่อนอยู่นี้นั่งอยู่เนี้ย แล้วเมย์เดินไปตรงนู้น เราก็รู้แล้วรู้ว่าเมย์เดินไปตรงนู้นเพราะอะไรด้วยกล้องเอตามเมย์ไปเลยจ้า โอเคเราก็เดินหลบมานี่
แต่ตอนที่ปูนเป็นกับเอเมหรือปูนปูนเป็นกับคิวนะที่ไปเจอพวกนั้นเนี่ยเป็นที่ที่ง่ายที่สุดแต่ถ้าเป็นผู้ชายจะไม่ไปหามันเป็นช่องทางเดินไปห้องน้ำผู้หญิงแต่ไม่ต้องเข้านะเนี่ยนั่งรอกับคนไม่มาใครมาทีมีคิวอะคิวไม่ได้มาหานี่หรอกเชื่อไหมมาหาหมวย
มาหามาหาพี่แหละ
จริงเหรอแล้วคิดว่าหมวยยังไม่โดนไม่ใช่เหรอ
โดนแล้วหมวยโดนแล้ว
ไม่คิวเนี่ยยังยังคิดว่าหมวยยังไม่โดนอยู่เลย
โดนแล้ว
เหรอ
พี่โดนสุดท้ายไง
อ๋อ ไม่ได้เดินมาเอาคือนั่งแบบนั่งรอคือตอนแรกอะว่าจะออกมาเล่น
หนักเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่ ได้อยู่
ลองนั่งดูซิมันจะได้ยาวนานเท่าไหร่ เพราะมันเป็นที่แบบ มันไม่มีใครมานอกจากผู้หญิงจะหาถึงจะถึงจะมา
ก็มันเป็นที่ตอนแรกบอกไม่ให้เข้าไม่ใช่หรือ
ก็มันไม่ได้เข้าไงเนี่ยก็อยู่ตรงเนี้ยเออมันเป็นที่ใกล้ๆเลยคือคนเราจะมาแค่ถึงบันไดใช่ไหมล่ะแบบความเป็นผู้ชายอ่ะ
มันยังไม่เข้าห้องน้ำนะมันอยู่แค่ตรงหน้า
ทำไมเขาอ่านต้นตำรับเนาะ มันเขียนว่าต้นตำรับ
กินข้าวฮะแบบแบบไปหมด
ต้นตำรับก็ถูกแล้วเนี่ย ต้นตำรับก็ถูกแล้วเนี่ย
มันอ่านว่ารับเขียนว่ารับไง
อืมต้นตำรับ
ทุกคนยังกล้ากินน้ำแข็งกันอยู่เออพูด ผมไม่กล้าเลย
แสบคอละโมโหแสบคอกินไปสองสามวันเนี่ย
ยิ่งเพลงผม อันตรายอ่ะ ไอเพลงผมไม่อันตรายเพลงคืออันตราย เพลงใครอันตรายไม่มีเพลงคืออันตรายเหรอ ในวิทย์น่ะ แม็ก
ฉันขอใช้ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ฉันมี
มันเป็นอะไรมันสั่นอะไร
เฮ้ยนี้ดีอ่ะ
ฉันขอใช้ไปกับเธอ ไปกับเธอ เธอคนนี้
เฮ้ยใจเย็นเรื่องนะ
เฮ้ยเปลี่ยนชุดดีกว่าพี่วะ
ไม่ไม่ไม่รออ่ะอยู่ที่ไม่รอไงหมดหมดวิ
คู่สำคัญเหรอคู่สำคัญเหรอคู่สำคัญกับผม
หมดวิสามคนแล้วมันแบบ
ได้ดิ
คู่สำคัญกับผมเหรอตอนนี้ไม่สำคัญแล้วไม่ได้ไม่ได้กดอะไรย้อน
เออ
เป็นเหรอว่ากินแล้วก็เห็นเป็นไร
กลัวกันไว้ก่อน
โฆษณาเพลงพี่ปอ
อืม
โฆษณาเพลงพี่ปอ
อืม กรดไหลย้อน
แล้วมันโกรธไหมอ่ะ
ปล่อยน้องเราอีกโกรธปล่อยน้องเราอีก
โกรธโกรธ
เป็นพี่น้องยังดีวะนะ
อืมเป็นอยู่ดี
รุ่นเดียวกับผม
ว่าส่งงานเลยวะ
ไม่รุ่นเดียวกับเราตอนที่ปออายุสิบเจ็ดได้แชมป์ตอนนั้น
รุ่นเดียว
สิบเจ็ดเหรอ
เรา สิบเก้า
ไม่ตอนปอนครับ
ปอยเจ็ดอ่ะ
พอแล้ว
อืม
ไม่ไม่ไม่
ก็เป็นแชมป์ผู้หญิงนะ
ปอตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดประมาณนั้น
โอเค
เอาไปชีวิตเด็ก
แต่ว่าออกจมูกอะพี่ยุ่งนะ
ตอนที่ไปถ่ายรูปพี่ปอก็ลงรูป
อ๋อที่ไปยังไม่บอกใช่ไหมเฮ้ยคือตัดเลย
เฮ้ยทำไมทำเงี้ย
เอ้ยไปไหนพี่ไปไหนวันนี้
มาแล้วคือ
เฮ้ย มันหลายครั้งนะพี่
เดี๋ยวนั่นไม่ใช่ประเด็นถ่ายรูปของพี่ปอแล้วแล้วลงรูปบอกว่า โอ้ยบังเอิญกันเลยเจอพี่ปอแล้วแบบพี่พัชชาก็มันเนี่ย พี่เหรอ แค่นั้นแหละ อ่ะเราต่อ
อุ้ย
ตอนไหนตอนไหนตอนไหน
มาแล้ว
พี่ไปถ่ายใครโหไม่ชวน
อันนี้ก็ไปด้วย
พี่พี่รู้จักเพชรชาด้วยเหรอ
นี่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 ไปด้วยไปเลยเดี๋ยวเป็นคิวคนเดียวที่ดูดิทุกคนไปหมดเลยแม็กก็ไปผมก็ไป
ไปเจอสิเซนทรัลเวิลด์ใช่ไหม
ให้ไปเลยดู
ใช่ไปเปล่าเลยนั้นเบอร์
ใครก็ไป ไอเอมก็ไปน้ำก็ไปกันหมดเลยมีคิวคนเดียวไม่ได้ไป
มีพี่ไม่ได้ไปกับพี่มอลลี่
เฮ้ย ลุกไปไหนวะ
ผมไม่คุย
โอ้โหยืนกินหน้าเคาน์เตอร์เลยครับ
ผมจะปิดตัวเอง
หมดแล้วก็เติมครับอร่อยเลยเนาะ โคตรอร่อยอ่ะจริงๆมีน้ำแข็งเย็นๆ
อืม
อร่อยมากเลยพัง
ปอตักไอปอนตักน้ำแข็งหมดเว้ยใครจะเหลือให้ใครกินเลยโอ้โหมันติดมา
น้ำแข็งมีสองไอ้ยี่
น้ำแข็งหมดเลย
ติดมาบ้าเลยเต็มถ้วยเลย
มีโคตรน้อยอ่ะ ไอ้น้ำแข็งนิดเดียวจริง
อ่ะตอนแรกมีน้ำแข็งเหรอ
นี่
มีนิดเดียว
ปอนตักมาคนเดียวว่าไงปอน
คือน้ำแข็งแร่เทียมมาตอนเนี้ย
ปอนตักมาคนเดียวน้ำแข็งเต็มถ้วยอะน้ำแข็งเยอะเส้นลอดช่องอีก บอกมันติดมา
item rare น้ำแข็งในช่องฟิตอ่ะมันไม่ทำอ่ะทำได้นะ
เจน ก็ไปทำสิ
งงงง
อยากได้เสื้อพี่พี่ภูมิอ่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู โคตรสวยอ่ะ
เหรอ
อืมเสื้อ
ฮะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ
แล้วใครไปแอบเปิดตู้นั้น
ใช่เหรอ
พูม่าบี
ตอนไหน
เอ็ม ดับเบิลยู โคตรสวย มีแล้วพี่แม็กเป็นพูม่าอันนี้เฟอร์เล่ที่เราใส่มานะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไล่เปิดตู้ทุกคนหมดเลยใช่ไหม
ก็พี่แม็กบอกให้เปิดก็เปิด
บ้าเปล่า
พี่ภูมิบอกให้เปิดก็เปิด สาม เอ็มด้วยนะพี่จริงๆสาม
คิดถึงแบบพวกแมคโดนัลล์นะ
เอ็ม ด้วยนะ
แมคโดนัลล์
ตัวท็อป
อยากกิน
เฮ้ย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 
อะไรผมไม่ได้พูดอะไรเลยผมพูดว่าเลยแมคโดนัลล์
บอกเขาพอเขาจะมาไงเขาพอเขามาก็น้อยอ่ะ
รายการอะ
กินแต่เปปเปอร์
ฉันก็ใช้ช่วง
เฟรนช์ฟรายอ่ะ
นั่นไง
เวลา
เอออยากกินเฟรนช์ฟรายจริงๆไม่กินนานมาก
คาราเมลมาเคียโต้
ที่ฉันมีโอ้โห
ถ้าเราแบบแม็กเนี่ย ยังไม่ถึง week เลยแค่ครึ่ง week พอแล้วเราก็ออกเลย
ฉันขอใช้ไปกับเธอ แล้วไปตอนหน้าไปหน้า
เอาหัวหัวหัวต้องสั่นด้วย
ไปหน้า commentator ฉันขอใช้ไปเธอ จดจดอยู่ประกาศไม่รู้
เรียบร้อย
ปากกาที่ปาก
น้ำออกจมูกอ่ะ
เกือบไง
ออกจมูกอ่ะ
นะ เกือบออกแข็งไม่ดี
ถ้าสมมติเป็นส้มตรงส้มตำนี่แสบจมูกแล้วนะ
มันเป็นชุดอะไรป่ะอันนั้นทำให้ผมเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอกันเลย
คิวปะ
โอ้นายตักเยอะตลอดอ่ะ
ผมเจ็บลิ้น
คิวปะ
วันนี้หาคุณลูก
ไปคิวปะ
ไม่มากกำตักเข้าตู้เย็นไปแล้วนะเราชอบ
เอาบอกเสีย
ดีมาก
รู้ออกกระจอกมันคือเก็บอารมณ์ไม่อยู่ เอาขวดจะเข้า
อะไรอ๋อ
โดน
จะเอาขวดปลา
จะโดนละ
น่ารักดีอ่ะ
ยังอีกยังอีก
ยัง
มาแล้วมาแล้ว
ยังอีก
นินทากันแล้วเก็บ อ้าวทำไมไม่หรอ
ว่าจะกินกับข้าวชอบกินกับข้าวอ่ะ
มันอธิบายเห็นภาพ ได้
อันนี้ก็มีเขาบอกว่า
ใส่ช่องฟรีซไว้
ปูนว่าขึ้นเสียงสูงไม่ได้เพราะว่าเวลาปูนขึ้นเสียงสูงแล้ว
พี่อย่าลืมเตือนน้ำนะ
ส่งเสียงยกขึ้นด้วยเขาเรียกว่าไฮอะไรสักอย่าง
อะไร
เออแต่ปุ๊บบอกเนี่ยลองดูนะมือมาเอามือมาอย่างนี้ ทำแบบ นี้ เออเนี่ยสมมตินี่เป็นเส้นเสียงแล้วนี่คือเส้นเสียง คุณต้องพยายามกดตัวเองอย่างนี้แล้วคุณก็นั่งกดนั่งดันเงี้ยไม่คุณกดแย่แรงกว่านี้แรงกว่านี้ คุณนั่งกดกดปุ๊บว่า เนี่ยแล้วที่ปูนทำเนี่ยสมมติกดกดที่ ถ้าสมมติทำมือทำมือทำมือสมมติดันขึ้นมาอย่างเงี้ยป่ะแล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยคุณร้องเงี้ยแล้วพอคุณปล่อยมันอะไรเงี้ยปุ๊บเสียงคุณจะเอ๊ะ เห็นภาพเลยปุ๊บรู้ว่ามันปิ้น
เพราะอย่างคุณก้องบอกเลยว่าคือเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นก็จะ
โอ้โหพี่เล็กคุณก้องฮะเขาพูดแบบเห็นภาพมากทุกคน
มีใครจะโกงพี่ไหมฮะ
เน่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  รู้สึกว่าเน่มันทำง่ายไง
คิว
อะไรเอาหลอดมาทิ่มปากเลยเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย โอ้นายตลอดอ่ะ
นี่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 
กินให้หมดนะครับแล้วที่ชอบให้หมดนะครับ
หมดผมเจ็บลิ้นก็ก็กิน
นี่ไปทำอะไรมา กินเปรี้ยวกินเผ็ดแน่เลย
ทำอะไรมาครับผม
นี่ของใครเนี่ยโห
ได้ แม็กแม็กมา
เนี่ยล้างก่อนเดี๋ยววันนี้ใครล้างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกนะ
ห้าหกครับ
ว่าว่าเอา
หนึ่งสองสามสี่แล้วเจ็ดแปดเลยโอ้
ใช่
โอ้ช่วยโคตรเยอะ
เปลี่ยนเสื้อไปเถอะ
พี่เมย์ ดูเลยฮะ
เมย์โทรศัพท์กับสายชาร์จอยู่ไหนอ่ะยืมหน่อย
โทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์ไฟชาร์จ
จะพอไหมเนี่ย